เอาเราคุยกับก้องพนัสนะ
ครับผม
เราฉีดเท่าไหร่นี่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นจากจิมมี่มาที่
ครับผมใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับ
พ่อพ่ออะไรพ่ออะไร
ก็มีหมุนแรงนิดหน่อยครับ
หมดหมดตรงไหน
ก็ปลายยกสี่ครับ
โอ้ไปทุกทีเลย
หลายคนมองว่าเรานี่สามยก ถือว่าต้องต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าสี่ห้าช่วงหลังๆ
ใช่ครับ
หลายคนเป็นห่วงแต่ว่าสองไฟต์แล้วนะที่ทำได้สี่ห้า
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีเน็ต
ก็ดีดีดีขึ้นมาหน่อยครับ
อืมช่วง
วันนี้อ้าวเอาเพชรเพชรเอาแล้วแล้ววันนี้ รู้ไหมว่าเป็นรองขึ้นไปแรกๆแล้วแล้วเราเราไปชกยังไงเราถึงกลับมาชนะเนี่ยเอาบอกบอก
รู้ครับผม ก็ชกตามเกมไปเรื่อยๆครับ
ตามเกมคือยังไง
ก็คอยดักเอาอาวุธครับ
เหรอเอาถามตรงเลยนะยกสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่ล้ม ถ้าเกิดเขาไม่ล้ม เป็นเรื่องไหม
ก็มีสิทธิ์อยู่ครับ
เพชรเพชรเพชรใช่ไหม
ก็
ตอนตอนตอนยกห้านี่
โดนเข่าครับ โดนเข่าเสียหลัก้ล้มลงไปครับ
โอ ยโดนเข่าใช่ไหมโดนเข่าเราอะนะ
เข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับ
โดนเข่าซ้ายถ้าถ้า
ก่อนที่เขาจะล้มเสียงเชียร์เขาก็ดังขึ้นมาเหมือนกันนะเรา
เออ
ใช่ครับ
เองก็โดนแทงซ้ายไปทำท่าจะยืนตัวแข็งเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ความโชคดีว่าวันวันนี้จังหวะ
ก็พลิกมาได้หน่อยครับ
อืม
เออถือว่าถือว่า แต่ว่ายังไม่ประทับใจเท่าไหร่
ใช่ครับ
เอาละครับ เอ้า วันนี้ขอบคุณใครบ้างเนี่ย เอ้า บอกให้เลยเนาะ
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนเลยครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า อ่า
ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
เอาละครับผม อ่ะ ยินดีด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ พี่พี่ยะพี่ยะถามหน่อย
ระยะเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ถือว่าน้องชกได้ดี แต่ก็ข้อที่ต้องเอาไปปรับปรุงคือออกอาวุธน้อยไปหน่อย แต่แต่ที่น้องที่ดีทำดีขึ้นคือ
อืม
น้องไม่ไม่ถอยมากเหมือนเหมือนไฟต์ก่อนๆก็คือก็คือปรับปรุงก็ก็ได้แล้ว
อืม
แต่คือประหยัดอาวุธไปหน่อยครับ
อืม เห็นได้ชัดเจนที่น้องพัฒนาขึ้นคือช่วงหลังๆสี่ห้าถือว่า
ก็
ทำได้ดีขึ้นกว่ากว่าทุกไฟต์ที่ผ่านมา
ครับก็เพราะว่า อ่าการฟิตซ้อมได้ดีขึ้น เพราะว่ามันอ่าพวกสมิงเดชพวกเพชรอนุวัฒน์พวกนี้เขาปลดจากทหารมา แล้วเขาก็อยู่ค่ายตลอดแล้วก็ได้ปั้มได้อะไรกัน
อืม ก็คือตัวปั้มตัวซ้อมนี่ช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเยอะเลย
ก็ ใช่ก็ดีขึ้นครับที่เห็นเห็นนะ
อืมตรงไหนบ้างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็หนึ่งก็คืออ่าการออกอาวุธและการถอยของเนี่ยของค่ายครับ
อืม
มีอยู่สองอย่างครับหนึ่งประหยัดอาวุธสองกับถอยเยอะเกินไป
อืม
วันนี้ตามแผนเนี่ยพี่ยะ
แต่
วันนี้ตามแผนเนี่ย เราเราไปเน้นอะไร บอกน้องทำไงถึงถึงถึงกลับกลับมาชนะได้
ก็คือ ก็น้องส่วนมากน้องเขาจะหมดยกยกสี่ยกห้าใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คือให้หนึ่งคือไม่ถอยมากสองก็คือแบบรอจังหวะโต้กับเขาอ่ะยืนโต้เอาเพราะว่าถ้าถอยก็เหนื่อยก็น้องก็ก็ทำได้ก็ถือว่า
อ๋อ เออ เออ
อืม
โอเคในระดับหนึ่ง
วันนี้ถือว่าก็ทำตามเกมตามแผนที่วางไว้แต่อยากฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์นะครับ
ครับผม ก็ฝากแฟนเอ่อ FC ติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ที่ค่ายก็จะพยายามทำมวยออกมาให้ดีที่สุดแล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีกับชัยชนะด้วย
ขอบ
อ่ะยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย
ครับผมครับยินดีด้วย